ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับเราขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกมมาครับอีกแล้วครับผม เย้ฮู้นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Minecraft เคสในวันนี้เรามาในสังเวียนอนิเมะกันอีกแล้วอ่าซึ่งในครั้งนี้นะครับผมเราจะไม่ได้มาในเรื่องยายบะนะครับถึงแม้ว่าข้างหลังจะเป็นกิยุก็ตามนะครับผมแต่ว่าเรามากันในเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองอ่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมและตัวละครที่จะมาปะทะในสังเวียนวันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าโอ้โห ระดับเทพนะครับผมเทพเจ้าเลยนะครับนั่นก็คือน้องโกโจซาโตรุนั่นเองอ่า ก็อ่ะแหมโกงขนาดนี้เอาจริงไม่ต้องสู้ก็ได้นะพี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำให้ดูนะครับผมว่าว่าถ้าเกิดว่าโกโจซาโตรุเนี่ยต้องมาปะทะกับพวกเราคำสาปทุกตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าก็แต่ว่าก็จะไปเริ่มกันเนี่ยก็ถ้าเกิดใครไม่ได้กดไลค์กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนอะอ่ะโอเคผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันในราวแรกเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคผมมาเริ่มกันที่ราวที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับราวแรกนะครับผมโหจะเอาอย่างนี้ผมเสกโกโจมาก่อนเลยดีกว่าปึ๊บนี่อันนี้คือโกโจซาโตรุของเรานะครับผมโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะฮะนี่สวัสดีพี่สวัสดี อืมสวัสดีฮะซึ่งคู่ต่อสู้แรกของเขาเนี่ยก็จะเป็นอ่าเราเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่น นี่จุนแปะนั่นเองนะโปเกมอนของมังคิโตะนะครับผมมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพร้อมยังคนโจพร้อมยังพร้อมนะเดี๋ยวดูสิว่าถ้าน้องจุนแปะเนี่ยแบบจะสะกิดโกโจได้ไหมเออแบบสักนิดนึงสักนิดนึงได้ไหมถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเฮ้ยกุนแปะเกิดแล้วก็ยังไงโกโจตบ สองรอบตาย อ่ะโอเคเรียบร้อยผมเมื่อกี้เราแรกผ่านไปทำไมมันเร็วจังมาฮะมามาต่อที่ตัวที่สองเลยแล้วกันนะเมื่อกี้แบบพังนิดนึงก็ซ่อมแล้วนะครับผมนี่แกไม่บอกก่อนนะจะได้จะทำแบบพังซีแบบต้องใช้ยาวนะฮะมามาต่อที่ตัวที่สองเลยดีกว่าผมตัวที่สองเนี่ยเมื่อกี้จนแปลแล้วใช่ไหมอันนี้อัพระดับมาบ้างดีกว่าเป็นนี่ครับผมนี่ Curse Spirit ที่ห้านะครับผมหรือว่าคำสาประดับห้านั่นเองนะฮะมาคำสาประดับห้าเนี่ยโกโจจะไหวหรือเปล่าเออแบบคนเดียวไหวป่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลย คือทีนี้มาแล้วโกโจอุ้ยใส่เวสสีแดงนี่ไงยิงตูมอุ้ยยังไม่ตายผมเอาเว้ยแต่วันนี้โกโจโกโจไงโกโจโอ้โหสีฟ้าใส่เวสสีฟ้าสีฟ้าไปเอออือหือเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายเหรอเฮ้ยบ้านะโอ้โหเรียบร้อยแบบตายแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ก็ทานอยู่นะแต่ก็คือไม่เข้าเลยนะครับผมโกโจนะนี่ได้นิวมาด้วยได้นิวคือกระนำด้วยนะขอบคุณมากนะนี่ แม่ แกพี่แกนี่มันโหดจริง มากันที่รอบต่อมาเลยด้วยกันนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเป็นอ่าคำศัพท์ระดับห้าไปแล้วนี่อัพระดับมาบ้างดีกว่านะครับเป็นตัวที่แบบค่อนข้างมีชื่อหน่อยละกันนะนั่นคือนี่ฮานามินะครับผมข้าวเกรียบรวยเพื่อนของเรานั่นเองนะมาดูที่ว่าจะกลายเป็นข้าวเกรียบจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เสกคำสาปก่อนแล้วค่อยเสกโกโจนะฮะคือจะบอกว่าโกโจเนี่ยนะแม่งระดับเทพนะครับผมผมไม่สามารถไปแตะต้องมันได้เลยนะฮะอันจะฆ่ายังฆ่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเสกคำสาปไว้กับโกโจแทนนะครับผมอ่ะโอเคพร้อมยังโกโจพร้อมไหมนะมามาดูดิข้าวเกรียบเลยเพื่อนไปเลยโอเคจุดนี้มาผมตบแล้วนี่นี่อย่าลืมนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยนะฮานามิมันก็รอดนะจากโกโจเกือบตายนะแต่มีคนช่วยไว้ก่อนเดี๋ยวนี้โกโจยิงจัดฮานามิเข้าไปฮานามิโอ้โหตอนนี้เลือดเริ่มน้อยครับผมนะเลือดเหลือน้อยแล้วแต่ก็ยังบอกว่ายังชิวๆอยู่โอเคตอนนี้โกโจใส่ไม่ยั้งครับผมวิ่งเข้าไปใส่โอเคโกโจต่อไปต่อไปยังไงโอ้โหนัวมากนัวมากอีกนิดเดียวนิดเดียวเปล่าโอ้โหยังยังกันไว้ก็เอาอยู่เอาอยู่โอเคตัวนี้โอ้โหผมอัพเวลครับผมโอ้โกโจเลือดไม่กระดิกเลยนะจริงไม่กระดิกเลยนิดเดียวก็ไม่ได้นะโอเคเอาอ๋อยังอยู่ยังอยู่นู่นเอ้ยโกโจตบมันต่อลูกโอเคตอนนี้เลือดเหลือหกสิบนะครับผมเหลือหกสิบนะฮะมาเอาเลยเอาจบเอาจบประเด็นศึกปิดจ็อบเร็วอืออือยังไงยังไงเอาสิยิงติ้งตูม
Okay.
เรียบร้อยนะฮะเฮ้ยก็จะตายเออแต่มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาก็ต่อครับผมต่อมานะเป็นที่ดากอนกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวมังกรสีแดงๆใช่ไหมในซีซั่นที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็นเขาเท่าไหร่นะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะไหวปะ Let's go ทีนี้โกโจมาผมตบดากอนวันนี้ดากอนยังเหลี่ยมอยู่ตอนนี้ดากอนยังเหลี่ยมโอเคจะได้เปลี่ยนร่างแล้วครับผมนะเลือดเท่าไหร่วะเลือดสามร้อยผมนะโกโจบอกแล้วไงสามร้อยแล้วไงวะแต่ผมยังไม่เห็นโกโจใช้สีม่วงเลยนะรู้สึกว่าโกโจบอกว่าโอ้ยยังแบบมันธรรมดาชิวๆอยู่นะยังไม่ต้องใช้สีม่วงหรือเปล่าไม่รู้นะผมยังไม่เห็นเท่าไหร่อู้มีเรียกฉลามออกมาครับผมแต่โกโจบอกแล้วไงวันนี้โอ้โห combo เอายิงโอ้โห โกโจยิง combo ทีเดียวนี่คือแบบร่วงเลยนะพี่เก่งก็เก่งเกินนะฮะ มากันต่อครับผมนะต่อมาเป็นนี่ครับผมตาของโจโกบ้างดีกว่านะมีโกโจก็ต้องมีโจโกครับผมนะอันนี้ก็ได้สู้กันเป็นอนิเมะแล้วอ่ะก็น่าจะเดือดอยู่ไปพร้อมไปดูเลยนี่ตัวนี้มาผมนี่ก็จะบอกเปิดเขาเปิดสีแดงก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ไปไหนแล้วก็เดินไปนู่นนะครับแต่ก็ตามครับผมนะตามไม่ปล่อยแล้วกัดไม่ปล่อยแล้วโกโจนะโอเคผมจะดูนะว่าไหร่โกโจจะใช้สายเวทสีม่วงนะเออใช้สีม่วงทีนี่คือแบบว่าคือขั้นสุดแล้วนะโอเคสีแดงโอ้โหบอกว่ายังไม่ต้องขั้นสุดอ่ะ ตายแล้วเหรอ คือผมจะบอกว่าจริงๆมันมีอะไรเยอะเลยนะใส่อะไรนะกลางอาณาเขตก็ยังไม่ได้กลางนะ แม่จะโหดไปไหนเนี่ย มากันต่อเลยแล้วกันนะครับผมรอบนี้มากันที่มวยคู่เอกของเราแล้วนะครับผมนั่นก็คือน้องฮานามิเอ้ยไม่ใช่อะไรวะมาฮิโตะนั่นเองนะผมฮานามิผ่านไปแล้วพี่นะเออมาฮิโตะนั่นเองครับผมอันนี้คู่ปรับคู่แค้นเลยนะฮะแหมแค้นคนดูด้วยนะครับมันอาจเปลี่ยนน้องจุนแปะให้กลายเป็นโปเกมอนนะครับผมรับไม่ได้นะมาโกโจแก้แค้นให้หน่อยดิเดี๋ยวดูดีกว่านะครับผมว่ามาฮิโตะจะยังไงนะฮะพร้อมแล้วไปเลยโอเคจากนี้โกโจยังไงขอบอกด้วยว่าขอเปิดก่อนเลยแล้วกันนะพี่โจบอกมีใสๆอะไรมาไม่สนใจนี่เฮ้ยสีม่วงแล้วนี่ไงโอ้โห บอกว่าโกโจปีแตกแล้วสีม่วงนะตอนนี้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยครั้งเดียวนะใส่ไปสีม่วงหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะมาขอสีม่วงอีกได้ป่ะยังไม่สาแก่ใจว่ะยังไม่สาแก่ใจว่ะขอสีม่วงอีกได้ป่ะเฮ้ยตอนนี้โอ้โหดูดรัวๆดูดนี่ไงดูดแล้วก็ยิงสีม่วงโอ้โห โอ้ my god เลือดเย็นมากนะครับผมคือแบบโกโจแบบว่าแบบผนึกไว้ไม่ให้ไปไหนแล้วก็ยิงสีม่วงใส่นะฮะพี่จะแบบเกินไปจริงๆอ่ะเออแต่ดีละแม่มันน่าโดนจริงนะเมโตเนี่ยโถ โอเคผมคราวนี้เราถัดมาที่มนุษย์กันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้เนี่ยเราลองเอาคำสาประดับต่างๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเรามากันที่คู่ปรับในเมะเลยเลยกันนะครับผมนั่นก็คือน้องเซนินโทจินั่นเองนี่โทจินะครับผมซึ่งในเมะนี่ก็จะเห็นได้นะครับว่าโทจิสามารถจ้วงโกโจได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมว่าบาดแผลที่กลางหลังเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของนักดาบนะครับไม่ได้นะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโกโจบอกว่าขอแก้แค้นหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าในเมะขนาดนั้นนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใน Minecraft เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะกันนะครับว่าจะดูเดือดแค่ไหนนะมาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สาม สอง หนึ่งไป โอเคตอนนี้เกิดมาแล้วแล้ววันนี้วันนี้อาหยิบอาวุธคำสาปขึ้นมาแล้วก็ชิ้นแรกนะจบโกโจเข้านะเอ้ยตีเข้าอ่ะเอาไว้ตอนนี้เซนนี้เป็นคนเดียวที่ตีเข้าแล้วตอนนี้เอาไว้ตอนนี้เอาตีเข้าแล้วไงตีเข้าแล้วไงสงสัยต้องใช้อาวุธระดับคำสาปจริงๆถึงตีโกโจเข้านะโอเคแต่ก็โดนเจ็บอยู่นะเพราะว่าพี่แกไม่มีพลังเวทนะครับผมนี่เฮ้ยพี่ก็อย่าโดนสีม่วงนะเออเดี๋ยวกลายเป็นแอปเปิลนะไม่เอาโอเคตอนนี้ยิงยิงยังไงโอ้โห เรียบร้อยครับผมตายแล้วนะฮะแต่ว่าดูดิ คืออาวุธคำสาปมันจะเป็นอย่างเดียวที่ตีโกโจเข้านะฮะแล้วแรงด้วยนะประเด็นน่ะเออเกือบอยู่นะแต่ก็นั่นแหละก็โกโจอืมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โอเคผมมากันต่อนะครับผมรอบนี้เดี๋ยวขอตัวเอาตัวในมังงะมาบ้างนะครับนั่นคือเจ้ามิจิซาเนะนะครับผมซึ่งเจ้ามิจิซาเนะเนี่ยมันเหมือนกับ feel แบบว่าเป็นเทพของญี่ปุ่น feel นั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องคำสาปอะไรพวกนี้แหละนะแต่ว่ายังไม่เคยแบบมีปรากฏรูปลักษณ์ออกมาให้เราเห็นนะเออแต่ว่าใน mod นี้มันมีนะครับก็เลยอยากจะมาดูว่าเอ๊ะถ้าโกโจเนี่ยสู้กับพลังระดับเทพเจ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโกโจจะขิดไหมนะฮะมาผมไม่ต้องฮิวให้โกโจหรอกมั้งโกโจเลือดเท่านี้แหละนะฮะเอาคนเดียวพอนะครับผมมาฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป เดี๋ยวจากนี้มันไงมาครับผมโกโจบอกเขาใส่เวทสีแดงโอ้โหยิงทีก็มิจิซเนะก็มิจิซเนะเหอะนะฮะนี่ยิงยังไงยังไงนี่โอ้เป็นพลังเหมือนสายฟ้านะแต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีว่ะจริง อุ้ยโกโจกากอาณาเขตนะผมได้ถือกับต้องกางอาณาเขตอ่า ตายไหมเนี่ย ไม่ตายวะตายไหมตายเออตายแล้วนะฮะอุ้ยถือกับต้องกางอาณาเขตเลยนะครับผมก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยธรรมดานะโอเคเรียบร้อยผมนะเออพี่จะช่วยเอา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 อาณาเขตออกได้ยังอะฮะ เอาละครับผมแล้วก็มาถึงคู่ที่หลายๆคนรอคอยครับผมนะซึ่งก็เป็นคู่รักคู่แค้นของพี่เขาเลยนะครับผมนั่นก็คือน้องเกะโทนั่นเองนี่เอาแล้วครับผมนะมาฮะมาดูกันดีกว่านะครับว่าโกโจเกะโทเนี่ยใครจะชนะนะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเกะโทก็แอบน้อยใจนะว่าแบบเออโกโจมันโหดเกินนะครับมีแค่โกโจคนเดียวก็พอแล้วนะแหมมีการเล่นบทน้อยใจด้วยนะมามาดูกันดีกว่าว่าเกะโทกับโกโจจะเป็นยังไงนะฮะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป เฮ้ยตอนนี้มาผม Geto มาผมตบแล้วไงโอ้โหโกโจบอกขอยัดก่อนเลยแล้วกันนะโอ้มีมังกร rainbow มาแต่ก็ไม่ได้ช่วยนะครับผมนะโกโจโดน damage ไหมเนี่ยโกโจโดน damage ไหมผมไม่เห็นนะฮะไม่ค่อยโดนเลยหรือเปล่ารู้สึกโดนอยู่นิดนึงนะโอ้ยโกโจกับอาณาเขตนะครับผมนะก็ Geto ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ในอาณาเขตของโกโจนะโอเคโอ้โหตอนนี้โดนรัวมากนะคือ Geto มันมีแค่มันเหมือนแบบมันมีพลังไอ้เนี่ยเรียกคำสาปนะแต่ว่ายังไงอ่ะมันทำอะไรโกโจไม่ได้เลยนะครับผมนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมโกโจนี่ก็ซัดซะไม่เหลือความเป็นเพื่อนเลยนะฮะดูดิโอ้โหมันทำอะไรโกโจไม่ได้จริงอ่ะมันมีแบบอันนี้เขาเรียกว่าไงมีแบบมุกเกนอยู่นะฮะ เอาละครับผมแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับผมซึ่งก็เป็นตัวที่หลายคนรอคอยแล้วก็เป็นเฮดสุดระดับคำสาปแล้วนะครับผมนั่นก็คือน้องสุคุนะนั่นเองนี่อ่าเอามาฮะถ้าเกิดโกโจต้องมาสู้กับสุคุนะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็เกือบได้สู้กันหลายรอบนะซึ่งผมว่าน่าจะต้องดุเดือดมากๆแน่นอนนะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง let's go เฮ้ยตอนนี้มาผมนะโกโจวิ่งใส่ถูกโอ้โห มาแล้วผมนะอ่าแล้วผมดีเปิดการโอเคโกโจโดนไหมโกโจโดนไหมผมหาโกโจไม่เจออุ้ยแต่เลือดสุนัขเยอะมากโกโจโกโจผมไม่เห็นนะผมยังมองไม่เห็นโกโจอยู่ตอนนี้โกโจเลือดลดอุ้ยลดรัวมากโกโจเฮ้ยไม่จริงนะไม่จริงนะโกโจไม่ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาก่อนนะฮะ E S E เดี๋ยวมาสู้กันต่อนะเอ้า อ้าว อ้าวตายแล้วเหรอสุคุนะตายแล้วเหรอ ไม่เป็นไปได้เหรอวะคุณน้าเลยนะเดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบผมผมไม่ชัวร์นะฮะขออีกรอบนะเดี๋ยวผมฮิวโกโจก่อนมาขออีกรอบไหนดูดิปึ๊บมาคือสุคุนะเลือดเยอะมากนะแต่ว่า ดูเหมือนมันตายเร็วจังวะ อ่ะเอาแล้วไปสู้กันไหนนี่อ่านี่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  เนี่ย เฮ้ย อ่ะตอนนี้อ่ะดูดูตอนนี้นัวอยู่นะฮะอ่ะโกโจโกโจสู้สุคุนะยังไงโกโจโกโจตายไหมโกโจกับอุ้ยเลือดโกโจก็น้อยกว่าสุคุนะเนี่ยอ่าแล้วก็ตัวนี้เสียชิวละผมว่าเมื่อกี้ต้องมีผิดพลาดนะครับแต่ว่าสุคุนะยังไงโดนอัดโดนอัดเข้าไปเปิดอีกแล้วอ้าวกลางอาณาเขตจังเลยนะสุคุนะน่ะ อ้าวหายไปแล้วนะฮะคือผมว่ามันไม่ตายหรอกนะแต่เหมือนกับว่ามันจะอยู่ไม่ได้ไม่นานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเหมือนจะมีข้อกำหนดของมันอยู่นะเออแบบฟีลว่าแบบอยู่ได้ไม่นานก็หายไปนะเออถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นนะโกโจน่าต้องตายไปแล้วใช่ไหม เลือดนิดเดียวเองนะพี่นะก็อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสับสังเวียนในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ได้เห็นความโหดของโกโจแล้วนะว่าพี่แกนะฮะหนึ่งตัวไม่ต้องฮิวด้วยนะก็เก็บหมดได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมไปทำสังเวียนในเรื่องอะไรหรือตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเตอร์เมซี่ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม บายจ้า บ๊ายบาย